น้าพี่น้องอาพี่น้องไปพี่น้องไปการจิลอน้ากันจิลีดน้ากันพี่น้องในทงนาแรงแห้งพี่น้องไกลๆเฮือนนี่ไปกับน้องมีนาสวทีนม่นับดน้องมีนาเลยไปพี่น้องไปนี่นีว้าพระท่านขาดคำกได้จีลีดจีกานเว้ยน้องหมดกับแรนมาใส่แล้พี่น้องนี่ะอ้ย้นี่ น้องเบิ้งก่อนนี่นจิกาเลยโอ้เม่นอุ้ยกำลังจะยกย่องโอ้เม่นแหงอรพี่น้องไอตอมสบายดีน้องมอสขี่เลดเลยอย่ามันย่ามันใช้รถนี่ก็น้องมอสนี่ก็น้องตอมพี่น้องสบายดีพี่น้องเออสบายดีเด้อพี่น้องพี่น้องเจ็บตาค่ะกีนีนีลุทขิดไปกินมุกี้ลุทเออแมนเมนน้องวินาเก่งแหงอร มื่อนีกบ้าลำก้านเด้อพี่น้องมืดอนีกบมาลำกานมืนีกบ้า้นเพือทุกคนเด้อมาเลยพี่น้องน้องให้น้อมีนาจับกล่องพี่น้องเออยุดนั่นนะ้องมีนาเอกมันอันนี้ต้นกกมะคำยันน้องมินาแบบเดียวไปก่อน พ่มีโคมยันน้องมหน้าเดี๋ยวลมพี่น้องเราบ่มีโคมเลยนี่ย้นี่บวยมดัดนี่พี่น้องเห้ไนี่ตีนี่นะเห็นพี่น้อง้อง้องทหได้บทันบทันเดี๋ยวมันเอาไว้ไมจทันสลัดอลีสลดัสลดบอบ สลัดบ้ามึงไอ้กิริตเอ้ยมึงตายอยู่นะบ้านนั่งคนก็ใช่ไปอย่าเสี่ยมึงขุบเด้อเ็กมึงขุบไปนังเฮ้โอ้ยกำลังจะเอาเขาดูสะก่อนมึงก็ตันกูอยู่กูอยากขุบเอากันโอ้ยพี่น้องเลยมันเข่าแล้วเนี่บอกดีๆบอดดีๆโอ้ยอย่าพิจันทร์เลยพี่น้องกันอย่าพิจันทร์นี่ตาแรกเรียบร้อยพี่น้องตันนึงหรือเปล่าสนใจเออนี้ไอ ใส่เด็กกระโปรงโอ้ยมันฉีสลัดแบบนั้นพี่น้องนี่่อยก็หิวข้าวแบบเจ้านิ่เผาไปเผาไปเอาจิลี่เด็กพี่น้องเอาเชิญจ้าเนาะนึ่ไปตัวนึงแรกเด็กพี่น้องมันตดยลายอยอะลายเติบเยู่ในกระตุกน่ะนี่นี่นี่บู๊หนับกระไดแหละน้ำมันหมดจนะเผาต้องนับก็ได้ในกระตุกนะยากเยากอยู่ ให้มันานี่มอดเห็นว่าีเดี๋ยวมันออกจะเป็นจ๊กเออมึงตายแน่นอนบอมิกานี่บอลลอดนี่นี่จักรานเลยนี่ยำอะไรนี่มันอะวายตายอู้ว์เข่ากระชับโอ้ยนี่นี่่นีเรียบร้อยทำใจเอาพี่น้องสองตัวเลยพี่น้องมาธรรมดานเลยพี่น้อง นี่เอาก็ให้พี่น้องเบิ่งก่อนแบบธรรมดาสองตัวตแบบเดียวเลยเอาไปะปะปเออหยอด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 เยี่ยมไปกับน้องๆนี่พี่น้องสี่คนก็สนุกสนานอยู่พี่น้องจับจีรีจีลอในพอดีแบบเหมือนมูนอยู่เนาะนี่ต้องโยชามุนชามโตบองนี่หนึ่งสองสามอะไรจิกันก่อน นี่คอยได้อีกอยตัวนึง่จก้านตอบนี่นี่นี่นีตุ้นี่ตอบเอาละเอตูดมันอ่ะเ้ยแล้วเอาองก่ามวหมดได้แล้วนี่เอเก่งเมันอันไหนเายปักเตะเนาะยำเยอะมากเว้ยตาแลกโอ้โหพี่น้อง อืเว้ยใช่ใ่ได้เลยใช่อ้หมดจ้ะน้องหมดกบเนซ่มอยล้วเปนอ้อเ้ยเดั้นไก็ม่ตู่ก็หลายเรืออยู่ด้วยเนาะทนี้ไปแต่น้องๆเนาะอุ้ยทำใจเอากล่องไปหน่อยใช่ไหมพี่น้องกัน เอฟซีเจ็บตากระองกระท,รรทุกออไพยระเบินนนนนนทนนนนัดนนนนนนอนนนนนนนอนนยนนนนนนยนน้นนนนนน้นนมันคนอแบอบเนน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 นบนนนนทนนนนมันมนะ่นลาดเลนพี่น้อนแบบมันมักแนงอลนีนนนนนนีนลนนนนนน่นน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 ะจนนนนบนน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 งนนีนนนนนี่ๆนๆนๆนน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 นอนนน บ้องไหวน้ำเนาจนนอแ่แดดเอมนจิกันีหมดเด้ๆตเด้อาตสองโอแหละเออจิกันด้วยมากูหยิบป้าพีน้องนี่จะกันเนี่ยมาไอจิกันเองโอ้พีน้องตึงแหงลยอาชใจเาสองเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้คงจะได้กินจิริได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เคยกินอยูบ่บ่พี่น้องจิริดพี่น้องโอ้ยนี่แหวมคารูโอ้โ,อโ,อโคตรสนุกเลยเนาะโคนมมวนเนาะมวลปะไพ่ประมวนน,ะวนี่นี่เออจิกัรหน่อยลุงน้องเขายัางบ่มีชิมือนะพี่น้องพี่ง้องก็คือมักม็กพี่น้องก็ทารุ่นนำการนะพี่น้องวันละชิดไดไลาซัมไดพี่น้องอันนี้กับมันไดแบบ พอพอไรพอกินกับเมื่อจะ้ออจะไปจะมาขุดมูลได้ปะทำใจก็ยันคิดมันลุดแน่พี่น้องนี่มันลุดตลอดเลยโอ้ใช่เอาตัวใหญ่อีกว่ะนี่ตาแรกโอ้โหโอ้ย,อยบอกแล้วมือนี่มันไม่พลาดมืออต่อมนะพลาดตลอดพี่นอ้องอันนี้ไอต่อมของเฮาพี่นอ้องเบิร์กับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ,ะ,ะต่อม พี่ใหม่พี่น้องเอ้ยคันบางทีคันน้องใจวะนั่นบางทีน้องใจสะทักพี่น้องบางทีพี่น้องพี่ใหม่มืออืนตองแบบจะเรียกว่าห้องไอต้อมว่าจัดแบบจัดยังว่าจัดแบบพิเศษเลยพี่น้องโคตรเท่งามเลยต้เฮ้ยกระปูพี่น้องกระปูพี่น้องเอ้ยอ๋อพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องปูอ้าเจอไปมาไปไปไปมาไปกลับเจอกะปูพี่น้องจับเลยเว้ยจัดการโอ้ยโซ่ให้พี่น้องเบ้างเว้ย มึงจะหนี่มือกูดิจะท้องกับใจเลยโซยโซ่ก่อนโซยอ้าพี่น้องกระปูพี่น้องสุดยอดสุดยอดพี่น้องน่าพี่น้องจะเดินทางเมืองไปพี่น้องเดี๋ยวเบิรงนวางทางันไปน้าพี่น้องเอ้ยได้เติบพี่ได้พี่น้องอุ๊ปเป๊บพี่น้องให้มันนั่นนั่นก่อนน้าพี่น้องทีดีดด้วยพี่น้องได้เติมน้าน้าพี่น้องไอวาลายกับคอมเมนต์มาด้วยพี่น้องไปพี่น้องไปเติมน้ำหาทาพี่น้องเอ้าขอลาไปก่อนได้พี่น้องสวัสดีจ้า